เอ็มมาวัตสันเนี่ยนะครับรับบทเป็นเฮอร์ไมโอนี่ในหนังชุด harry potter ถึง สิบ ปีเต็มเลยทีเดียว ซึ่งมันนานพอจนเธอบอกว่าบทนี้นะครับเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของทั้งชีวิตเธอไปแล้วครับ เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ วรรณกรรมเรื่อง harry potter ของ เจ เค Rowling ทรงอิทธิพลต่อเยาวชนทั้งโลก หนึ่งในนั้นก็คือเอ็มมาวัตสันครับ ที่พ่อของเธอต้องอ่านให้ฟังก่อนนอนเป็นประจำ และหากต้องขับรถทางไกลนานๆ ก็จะต้องอ่านระหว่างทางอยู่เสมอ นับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับวัตสันก็ฝันที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในโลกเวทมนต์นี้ จนเมื่อมีข่าวว่าค่ายวอร์เนอร์จะสร้าง harry potter เป็นหนัง ซึ่งโชคดีครับที่โปรดิวเซอร์ตระเวนหานักแสดงไปทั่วอังกฤษท่ามกลางคู่แข่งนับพันคน วัตสันออดิชั่นเป็นเฮอร์ไมโอนี่ถึง แปด รอบ ซึ่งความมุทะลุแล้วก็พยายามจะเอาชนะนั่นเอง อาจคือความเป็นเฮอร์ไมโอนี่ที่สตูดิโอตามหาอยู่ก็ได้ ซึ่ง สิบ ปีที่วัตสันรับบทเป็นเฮอร์ไมโอนี่นะครับทำให้เราเนี่ยเห็นเธอตั้งแต่อายุ เก้า ขวบถึง สิบเก้า ปีเลยแหละครับ หรือพูดง่ายๆนะครับเราได้เห็นการเติบโตของเธอเนี่ยเหมือนกับเป็นลูกหลานคนหนึ่งเลยทีเดียว การได้ติดตามแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ แล้วก็รอนมาตั้งแต่เด็กจนก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยนะครับ มันทำให้เราได้เห็นการเติบโต เห็นการเผชิญชีวิตช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ แล้วก็รวมไปถึงความรัก ไปจนกระทั่งฉากจูบแรกของเฮอร์ไมโอนี่ในภาค The Deathly Hallows Part วัน ครับ ซึ่งเป็นเหมือนการยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยก้าวสู่การเป็นผู้ใหญ่แล้ว อย่างไรก็ดีครับถึงวัตสันจะมีความสุขที่ได้เป็นเฮอร์ไมโอนี่ แต่การที่เธอต้องอุทิศชีวิตตลอด สิบ ปี ตั้งแต่เด็กจนโต เพื่อการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ ก็ทำให้เธอมีความท้อแท้บ้างเหมือนกัน สาเหตุหลักเลยนะครับคืองานแสดงหนังนั้นไม่ได้ต้องรับผิดชอบเฉพาะแค่การแสดงเท่านั้นครับ แต่ยังครอบคลุมไปถึงงานโปรโมทซึ่งทุกครั้งที่เธอต้องปรากฏตัวครับ ก็ต้องสร้างพลังบวกให้กับตนเอง จนวันหนึ่งก็หมดลงเดวิดเยตส์ครับผู้กำกับเล่าว่าก่อนจะเปิดกล้อง The Deathly Hallows วัตสันเนี่ยนะครับเกิดวิกฤตส่วนตัวบางอย่าง จนถึงกับมีความคิดเลยนะครับว่าจะถอนตัวจากบทเฮอร์ไมโอนี่แล้ว ซึ่งหลังจากจบการรับบทเฮอร์ไมโอนี่แล้วนะครับตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะไปใช้ชีวิตเหมือนกับวัยรุ่นคนอื่นๆนะฮะซึ่งวัตสันเองนะฮะใช้เวลาไม่นานเลยในการร่ำเรียน จนจบวรรณกรรมอังกฤษ แล้วก็กลายเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมด้วย ครั้งหนึ่งเธอเคยไปพูดเรื่องสิทธิสตรีที่องค์การสหประชาชาติ จนสร้างแรงบันดาลใจให้กับมาลาลายูซัฟไซ สาวชาวปากีสถาน ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิสตรี จนได้รางวัลโนเบลด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีครับ นอกจากประเด็นเรื่องสิทธิสตรีแล้วนะครับวัตสันเนี่ยยังเป็นคนที่เคลื่อนไหวเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย หนึ่งในนั้นคือการรณรงค์ให้แบรนด์เสื้อผ้าหันมาใช้วัสดุที่ยั่งยืน แล้วเธอก็ทำเป็นตัวอย่าง โดยทุกชุดที่เดินพรมแดงเนี่ยนะครับมาจากวัสดุที่ยั่งยืนทั้งนั้นเลยครับแหมดูเหมือนว่าการรับบทเป็นเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยนะครับไม่ง่ายเลยนะฮะ แต่เอมมาวัตสันก็ผ่านมาได้ครับ และผมเชื่อว่าเธอก็จะเป็นเฮอร์ไมโอนี่ของคนทั้งโลกไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว เอาละครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกับผมญี่ปุ่นได้ที่นี่ Entertainment Now เวลาเดิมเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า